สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเพื่อนๆครับแล้วก็หนุ่มๆน้องๆที่หลุดเข้ามาชมคลิปเกมของเรานะครับ ครับเราอยู่กันที่ Lineage II Revolution ครับกับตัวละครตัวแรกเลย นะครับพี่เบิ้มลำบึกของเรานะครับนี่เลยนี่เลยออกระดับสูงเข้าไปลุยกันเลยจาก คลิปที่แล้วเนี่ยเราค้างไว้ตรงที่พี่เบิ้มเนี่ย เริ่มตันแล้ว ไม่สามารถที่จะ ใช้พลังนะไปลุยกับบอส กับ monster ได้แล้วไปลุยบอสแล้วก็แพ้เดี้ยงกลับมานะครับ ก็คือค่าพลังการต่อสู้เนี่ยมันสุดแล้วไปได้แค่นี้เพราะฉะนั้น ก็ต้องพาพี่เบิ้มไป อัปเดตตัวละครนะครับอัปเดตตัวละครซึ่งเราพาไปดูแล้ว แต่ว่า มันยังไม่ครบนะครับ ก็คือไอ้ส่วนแถบล่างเนี่ยนะครับพอเข้าไปอัปเดตตัวละครเนี่ยในหน้าของพวกเมนู เมนูภาคออฟฟิศเนี่ย Official เนี่ย มันมีทั้งขอบบนขอบล่างขอบจอล่างเนี่ยเข้าหมดแล้วใช่ไหมครับเพื่อน ก็ไปทักเพื่อนรับการทักทายจากเพื่อน เข้าไป clan นะครับเนี่ยไปลงชื่อ clan ลงชื่อ clan เสร็จปั๊บบริจาค clan อันนี้คือเรื่องราวของ clan นะครับ เข้าไปทักทายสมาชิก แล้วก็รับการทักทาย เรื่องของ clan แล้วก็ไปเรื่องของ dungeon นะฮะ เนี่ยเรื่องของ dungeon ต่างๆเนี่ยคราวที่แล้วเราก็ พาไปเข้าแล้วยังเนี่ย น่าจะพามาดูนะแต่ยังไม่แน่ใจว่ายังไม่ได้พาไปเข้าคร่าวๆ โอเค เรื่อง dungeon เนี่ยเอาไว้เป็นอีกคลิปหนึ่งต่างหากดีกว่าจะพาไปลง dungeon ล้วนๆเลย อันนี้จะพามาดูเมนู สำคัญที่จะมาพัฒนาพลังต่อสู้ของตัวละครนะครับเฮ้ยแต่ช่วงที่เราจะพัฒนาการต่อสู้เนี่ยเราให้ พี่เบิ้มเนี่ยไปตีตัวประหลาด เพื่อเก็บ ไม่ได้เลยเนี่ยอยู่ไหนอะ ไม่มีตัวประหลาดเลย อ้าว อยู่ในโซนนี้ไม่มีตัวประหลาด นะฮะ ไม่มีตัวประหลาดให้พี่เบิ้มมาลุยเลยเนี่ย นะครับ เมื่อไม่มีตัวประหลาดให้พี่เบิ้มลุยก็ออกไปข้างนอกก็ได้ไหมเนี่ย เนี่ยเอาไปลองสิ
พวกเราแค่ต้องบ่มเพาะพลังเอาไว้
ไปเดี๋ยวพี่เบิ้มเขา จัดการทำ quest ไปแล้วเราก็ ไปจัดการบริหารจัดการในภาค ออฟฟิศเลยนี่เข้าไปบริหารจัดการในภาคออฟฟิศนะครับ ก็คือเข้าไป เพิ่ม เข้าไปเพิ่มพลังการต่อสู้ให้พี่เบิ้มก็ติ๊กที่เมนูตัวละคร เมนูตัวละครในคราวที่แล้วเนี่ย เราไล่ตั้งแต่ skill เราก็ไปลุยแล้วใช่ไหมฮะเราเพิ่ม skill ให้พี่เบิ้มไปแล้วเนี่ย skill ติดตัวเนี่ยเราเพิ่มมันจนหมดแล้ว และ skill ก็หมดแล้วเรียบร้อย ส่วน skill สั่งใช้เนี่ยเพิ่มความแรง เนี่ยเราก็เนี่ย ใช้ไปหมดแล้วนะครับ skill ผ่านไปแล้ว skill แล้ว rune ก็พี่เบิ้มเขาเต็มอยู่แล้ว นะครับ rune เขาเต็มหมดแล้วเต็มหมดแล้วเราก็ผ่านไป เรื่องของ elixir เครื่องรางสัตว์ขี่ สัตว์เลี้ยงเนี่ยนะฮะ เนี่ยอันนี้ยังทำไม่ได้เลยเพราะไม่มีจุดแดง เมื่อไม่มีจุดแดงเนี่ยเรายังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้อัปเดตอะไรยังไม่ได้ก็ต้องผ่านไปก่อนนะครับ เรื่องสัตว์ขี่ก็เหมือนกันของพี่เบิ้มเนี่ยก็ไม่สามารถผ่านไปได้ ยังทำไม่ได้เลยสัตว์เลี้ยงก็ยังไม่ได้ไหมครับ เนี่ยนะ เพราะฉะนั้นเราต้องไปเข้าเมนูบนแถวบนสุดที่2เลย item ติ๊กเข้าไปเลยนะครับตรง item ก็เข้าไปดูซ้ายสุดคือกระเป๋า นะฮะกระเป๋าก็เป็นอย่างเงี้ยกระเป๋าก็คือการจัดการ อุปกรณ์สวมใส่เสื้อผ้าหน้าผมอาวุธต่างๆนะครับเครื่องประดับ นะฮะ เนี่ย เห็นนะครับอันนี้พวกหินสะกดวิญญาณต่างๆ เนี่ยครับนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดนี่คืออุปกรณ์เกี่ยวกับเรื่องสัตว์ขี่ อันนี้เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง นะ อันนี้เป็นพวก ผนึกรูปภาพปีศาจสมุดภาพปีศาจ นะ อันนี้ elixir อันนี้ก็จะเป็น rune นะครับ อันนี้ถ้ามันมีจุดแดงเราเข้าไปทำได้แต่ตอนนี้จริงๆแล้วถ้าจะทำตอนนี้ก็ทำได้นะแต่ว่ามันอุปกรณ์ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เอาไว้ค่อยทำให้ดูทีหลังอีกทีดีกว่าเฉพาะการอัปเดตเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยต้องเป็น1คลิปเลย นะ1คลิปเลย15 นาทีต่อไปเรื่องหินสะกดวิญญาณคราวที่แล้วเหมือนจะแวะพามาดูหน่อย อันนี้ก็ใช้เวลาเหมือนกับไปอัปเดตหินสะกดวิญญาณ นะหินสะกดวิญญาณอันไหนที่มันยังเป็นธรรมดาอยู่เนี่ยเลเวลธรรมดาเลเวล1อะไรอย่างเงี้ยเป็นระดับ S เนี่ยเราก็อาจจะมา อัปเดตได้ อัพเลเวลเนี่ยครับที่อัพเลเวล อัพเลเวลก็ไปเอา หินสะกดวิญญาณระดับ C เนี่ยขึ้นมาอ่าน นี่นะครับ เอาหลบหลบดี พลังชีวิตสูงสุดอย่างเงี้ยเนี่ยหินเกี่ยวกับพลังชีวิตสูงสุดเนี่ยเราไม่ค่อยได้ใช้ เนี่ยเราก็อัพไปเลยเนี่ยนะครับ การต้านทานที่เอาไว้ก่อน มันจะไม่มีอย่างอื่นมันจะมีแค่นี้ใช่ไหม มันยังมีแค่นี้ มีแค่นี้แล้วก็อัพไปเนี่ยมันจะไม่ได้อะไรมาก มันจะได้เล็กๆน้อยๆที่ต้องใช้เวลาต้องนั่งดูค่อยๆดู เอาไว้จะมาให้ทำให้ดูที่หลังครับ เอาคร่าวๆให้เห็นกันว่ามันสามารถที่เข้าไปอัปเดตได้ นะโรงงานแปรรูปนี่ก็ ยังไม่มีอะไรให้อัปเดต นะพี่เบิ้มเนี่ย ผ้าคลุมก็มีอยู่แล้วยังอัปเดตไม่ได้ ก็ยังเป็นผ้าคลุมปกติอยู่ เนี่ยผ้าคลุม costume นี่ไม่มีอะไรแค่สวยงามเฉยๆ นะไว้โอกาสหน้าจะพามาดูนี่คร่าวๆก่อนนะครับนี่คืออาวุธของเขาทรงผมที่มีอยู่ ถ้าจะซื้อก็เข้าไปซื้อในนี้ ซื้อมีหมวกมีอาวุธ เนี่ยอาวุธหลายแบบก็แล้วแต่เข้ามาซื้อดูได้ เสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย นะครับเข้ามาซื้อได้อ่ะให้ดูคร่าวๆนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไร นะ ศาสตร์เฉพาะทางอันนี้ก็ยังไม่มีอะไร เนี่ยปิดไปก่อนนะครับศาสตร์เฉพาะทาง อันนี้เป็นเมนูที่มาทีหลังนะนี่อัปเดตมาทีหลังหินมนตรานี่มาทีหลังเนี่ย นะพวกหินมนตราเนี่ย มาทีหลังนี่เองเอาไว้ก่อนยังไม่มีต่อไปเมนู item แล้วก็ไปเมนูท้าทายนี่นะครับเมนูท้าทายเนี่ยเยอะเลยใช่ไหมตั้งแต่ quest แต่ quest นี่คือเราต้องเข้าไปทำ quest มาอยู่ที่พี่เบิ้มเหมือนเดิมนะครับ พี่เบิ้มก็ตีไป ตีไปให้เสร็จเลยตีไปเรื่อยๆ นะเราก็เข้าไปดูเมนูเมื่อกี้เราถึงไหนอะ ดูเมนูท้าทาย quest นะมันยังไม่ต้องทำอะไรครับ quest ข้างนอกก็มีอยู่ไม่เข้ามาดูในนี้ก็ได้อันนี้เป็นกิจกรรมในพวกการรับรางวัล รับทั้งหมดเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยรับรางวัลทั้งหมดปุ๊บทีเดียวเลยแล้วก็ถอยหลังออกนะครับ ท้าทายรับรางวัลเสร็จปั๊บผลงานก็รับเลยรับทั้งหมดเลยนะครับผลงานเนี่ย รับทั้งหมดเลย
ขึ้นมา กองทหารรับจ้างสีเงินทั้งหลาย มีข่าวดีแล้ว
เนี่ยพี่เบิ้มเขาก็ลุยไป นะพี่เบิ้มเขาก็ลุยหลังฉาก นะฮะเสร็จแล้วใช่ไหม พี่ว่าไม่มีอะไรแล้วพี่เบิ้มลุยฟรีเลย ลุยเลยเนี่ยครับก็จะเก็บค่า EXP ได้แต่ก็ไม่เยอะทีละเล็กทีละน้อยแต่ก็ยังดีดีกว่าให้ยืนเฉยๆอ่ะท้าทายต่อพาไปดูเมนูท้าทายต่อผลงานแล้วใช่ไหมครับต่อไปรูปหัวกะโหลก สมุดภาพ monster เนี่ยครับ ที่เป็นจุดแดงอ่ะเราลงทะเบียนทั้งหมดเลยนี่เลย นะอยู่ที่มุมขวาค่อนข้างบนเลยลงทะเบียนทั้งคอทั้งหมดสีเขียวนะครับติ๊กเลย ตกลง ทีมันจะลงทะเบียนทั้งหมดเลยรวดเดียวปึ๊บ อันนี้พลังต่อสู้ของพี่เบิ้มเราจะขึ้นนิดหน่อย ต่อไปสะสมอุปกรณ์ นะอุปกรณ์เรามีสะสมไว้เยอะเหมือนกันนะสะสมไว้ทุกแทบทุกแบบเลย ก็จะได้รับรางวัล รับตรงไหน ผลรวม เกียรติยศครับตรงไหนเอ่ยเปิดใช้งานผล พลังเพิ่มแล้วเห็นไหมครับข้างล่างมันวิ่งจุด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 โอเคเพิ่มมาหน่อยนึง หมดแล้วนะครับ Artifact นี่เราก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมมันเป็นของเก่า ช่องทางการรับอะไรยังไม่มีเลเวลผู้พิชิตอะไรพวกนี้ก็ยัง อันนี้ยังไม่มีผลอะไรข้อมูลรางวัล โอเคไม่มีผลอะไรเท่าไหร่นะครับเกี่ยวกับเรื่องการเพิ่มพลังต่อสู้ต่อไปท้าทายแล้วกิจกรรม ก็ตั้งแต่อันแรกเลยรูปถ้วยกิจกรรมทำอะไรเอ่ย อันนี้ก็จะไม่ได้เพิ่มพลังต่อสู้โดยตรงแต่จะได้เพิ่มเป็นของนะ เริ่ม แล้วไปทำอะไรอ่ะ รับรางวัล5 4 3 2 1ทำอะไรเอ่ย
รับจ้างสีเงินทั้งหลายมีข่าวดีแล้ว
อ๋อจับตุ๊กตา อันนี้ก็เป็นกิจกรรมมาใหม่นะเนี่ยเพิ่งจะมาใหม่ทีหลังเอง เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเอาให้ดูตัวอย่างการทำงาน รับรางวัลตรงนี้ตรงหีบข้างบนมุมขวานะครับฟรีรับไปเลย เสร็จแล้วก็มาอะไรอีกกิจกรรมกำหนดเอง มารางวัล เนี่ยรางวัล เราเชื่อมต่อมาเท่าไหร่กี่นาทีเราก็รับรางวัลไป หมดแล้ว กิจกรรมมีแค่นี้ต่อไปร้านค้า นะฮะร้านค้าแถวบน ของฟรีรับไป เนี่ยของฟรีรับไปนะครับ ก็จะไม่มีอะไรที่จะใช้เพิ่มพลัง ต่อสู้ของพี่เบิ้มได้อีกแล้วนะครับหมดแล้ว ไอ้ที่จะช่วยเพิ่มพลังได้มันก็ยังทำไม่ได้อย่างเช่น การอัปเดตรูนอย่างเงี้ย นะครับ เมนูตัวละครเนี่ยการอัปเดตรูนเนี่ยอันเนี้ยเพิ่มพลังได้เยอะเลย นะครับแล้วมีปลุกพลังด้วย ปลุกพลังเอามีสลักแล้วมีปลุกพลังนะปลุกพลังนี่มาใหม่เนี่ยเอาเลยนี่น่าจะเพิ่มได้เนี่ยปลุกพลังมันทำยังไงอ่ะ พลังการต่อสู้ ของรูนนี่รวม159316ลองปลุกสิ ปลุกยังไงเอ่ย หินปลุกพลังไม่เพียงพอจบกันเลย หินปลุกพลังไม่เพียงพอจบข่าวเลย ครับ ต้องรอให้หินปลุกพลังมีเพียงพอก่อนเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่จะช่วยเพิ่มได้เลย นะฮะไม่มีอะไรจะช่วยเพิ่มได้เลยพี่เบิ้มเลย เข้าดันเจียนก็ไม่ได้ช่วยเพิ่มอะไรเลยจะไปรับของพวกนี้ก็ไปเก็บของที่ใช้ในการ มาอัปเดตเสื้อผ้าหน้าผมเครื่องประดับอะไรทั้งหลายแหล่ อย่างนี้นะฮะเอาไว้เข้าหลังไมค์จะได้ไม่เสียเวลาเพราะว่าอันเนี้ย
กองทหารรับจ้างสีเงินทั้งหลายมีข่าวดีแล้ว
เหมือนจะเคยเข้าไปดูแล้ว เหมือนจะไว้เข้าไปดู อีกครั้งก็เอาไว้รวมทีเดียวเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้ไปอะไรล่ะเนี่ยรอยแยกนี่ก็สุสานของ อันนี้ก็ไปหาของไม่ได้เพิ่มอะไรเลย เนี่ยปราสาทจอมอสูร เนี่ยเราก็ยังไม่ได้เข้าเราเอาไว้พวกนี้เป็น dungeon นะครับเอาไว้ค่อยๆเข้าเพราะต้องใช้เวลา เนี่ยต้องใช้เวลา จุดกำเนิดสปอร์อะไรเนี่ย นะฮะเนี่ยฮะเปิดล็อกให้หมด หมดทั่วไป เดี๋ยวว่างๆแล้วจุดแดงนี่ที่เราเข้าได้นะมี4 dungeon จุดแดงเนี่ย มันจะเข้าได้แต่ว่าเข้าเนี่ยมันจะต้องไปเป็นทีมยังไงเนี่ยมันจะมีเวลาที่เหลืออยู่เนี่ย ครับเอาไว้ค่อยๆ เข้าให้ดูทีหลังดีกว่าทีละอย่างละอย่างตอนนี้เป็นอันว่า พี่เบิ้มของเราเนี่ยไม่มีอะไรที่จะเพิ่ม พลังการต่อสู้ให้ได้อีกแล้วพลังการต่อสู้ก็จะยืนอยู่ที่1435851เมื่อกี้เพิ่มมาได้อยู่นิดเดียว นะที่เข้าไปจำไม่ได้แล้วอะไรนะเพิ่มมานิดเดียวเองไม่เท่าไหร่เองหลักร้อย เพราะฉะนั้นให้พี่เบิ้ม ลุย quest ต่อไปดีกว่าดูที่จะไปตันตรงไหน quest auto เลยนี่ ดูที่ว่าเราเพิ่มพลังแล้วแค่นี้มันสุดแล้ว แล้วลองดูที่ว่า
ผ่อนคลายอารมณ์ซะบ้างสิ
พี่เบิ้มจะไปตันตอนไหน นะครับลุยเลยพี่เบิ้มลุยเลย เอ้า พลังเวทหมดนี่ พลังเวทหมดเดี๋ยวซื้อให้หน่อยซื้อให้หน่อย ซื้อสัก20หลอดดีกว่า พลังเวทพี่เบิ้มหมดเลยแถบมุมซ้ายบนนะแถบสีน้ำเงินนะลดไปจนสุดเลยถ้าอย่างนั้นน่ะพี่เบิ้มจะใช้ skill ไม่ได้ skill จะไม่มีพลังเวทช่วย อันนี้มันก็จะ ปราบ monster ได้ช้าดีไม่ดี อาจจะปราบไม่ได้เลย monster เต็มหน้าเพียบอยู่ ก็เลยต้องซื้อให้ ทีละ20ขวด เนี่ยเติมแล้ว20ขวดแล้วมันจะเติมอัตโนมัติให้ ตอนนี้พี่เบิร์ดจะต้องจัดการกับ บาซิลิสติดพิษนะครับบาซิลิสที่ติดพิษเลเวล298เนี่ย20ตัว ตอนนี้เพิ่งจัดการไปแล้วได้4ตัวเอง นะได้4ตัว เนี่ยตัวที่5ยังไม่ลงเลยอ๋อเพราะที่เราปิดนั่นไว้ไง เราปิดไอ้กระสุนวิญญาณไว้ ถ้าเปิดกระสุนวิญญาณเนี่ยมันก็จะปราบได้เร็วขึ้นแต่ว่ากระสุนวิญญาณที่เบิ้มเนี่ยอยู่ที่ขอบจอขวาล่างเนี่ย รูปกระดูกหรืออะไรคล้ายๆกล่องราชสารเนี่ย มัน มีเหลือแค่ 45,000 เอง ใช้ฟุ่มเฟือยไม่ได้แล้ว ถ้าใช้ฟุ่มเฟือยเลอะเทอะเรื่อยเฉอยเดี๋ยวหมด แล้วเวลาไปเจอบอส ตัวหนักๆเนี่ยไม่มีอะไรมาช่วย เพราะฉะนั้นต้องเก็บกระสุนวิญญาณนี่เอาไว้ ให้พี่เบิ้มไว้ช่วยเหลือตัวเองในยามฉุกเฉินเมื่อเจอบอส หนักๆนะครับ ตอนนี้เลเวลพี่เบิ้มก็อยู่ที่305นะ305แต่ก็ ทำ quest หลักไปเรื่อยๆ พลังก็อยู่ที่ 1,400,000 บางคนที่เขาเล่นลุยนะอย่างในโซนของต่างประเทศเนี่ยเขาเล่นเนี่ยเขาเล่นตรงนี้เสร็จปั๊บเนี่ยเขาไปลุยในพวกอะไรอ่ะ เหมือนกับเป็น พวก gladiator เนี่ยเข้าไปลุยในสนามประลอง บางที3ทีมหนึ่ง3คน2ทีมละ3คนก็ไปสู้กัน เนี่ยอันนั้นคือพวกเข้าไปประลอง พวกนั้นน่ะนะ พลังต่อสู้ของเขาเนี่ย10 กว่าล้านน่ะ10 กว่าล้านเนี่ยมันตีพี่เบิ้มในทีเดียวร่วงเลย นะตีพี่เบิ้มทีเดียวพี่เบิ้มหงายท้องแหงแก่เลย นะเพราะฉะนั้นการพัฒนาพลังต่อสู้ของตัวละครนะไม่ใช่ง่ายๆนะถ้าเราเล่นเองแล้วเราไม่เติมเนี่ย ให้มัน เล่นไปเองโดยธรรมชาติได้ของมาทีละนิดทีละหน่อย มันช้า นอกจากช้าแล้วเนี่ย จะไปเร่งพลังต่อสู้ถึงระดับ10 ล้านเนี่ย โอกาสแทบเป็นไปไม่ได้เลย ต้องเติมช่วยนะครับต้องเติมช่วยสายฟรีสายชิวๆเนี่ยหมดสิทธิ์เลย ลำบากมากลำบากมาก นะ ต้องเติมช่วย14แล้วที่มันได้14แล้ว 15แล้วนะครับ15แล้ว16เหลืออีก4ตัว monster พวกนี้เนี่ยเป็น monster หางแถวนะ เป็น monster ทั่วๆไปปลายแถวเขาก็บอกมาแล้วว่า เป็น monster ทั่วไป นะ monster วงเล็บทั่วไปเนี่ยเลเวล198เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ไร้กาจเท่าไหร่ ก็ยังได้อยู่แต่มันติดอยู่ตรงบอสตัวสุดท้ายนี่แหละโดยเฉพาะบอสตัวสุดท้ายที่จะผ่าน EP ในแต่ละ episode ของเขาเนี่ย ในผ่านแต่ละ episode ของเขาเนี่ย ไอ้บอสตัวสุดท้ายของ episode นั้นน่ะนั่นแหละ พี่เบิ้มเนี่ยไปไม่ได้แน่เลยรอบนี้ พลังต่อสู้แค่ 1,400,000 เนี่ยผ่านไม่ได้แน่ นั้นต้องหาวิธีการอัพคงต้องใช้เวลาหลังไมค์แล้ว เน็ตมีปัญหาแล้ว เน็ตแล็กแล้ว แล้ว ตอนนี้เน็ตค้างแล้วครับ เน็ตค้างแล้ว เน็ตค้างหรือเกมค้างแต่ว่า Wi-Fi ยังเป็น 3 ขีดเต็ม ก็เกมค้างแล้วโอเคเมื่อค้างก็เอาไว้เท่านี้เลยนะครับสำหรับ อ้าวตายอีกต่างหากเนี่ยครับพอค้างปั๊บเนี่ยเราพี่เบิ้มตี monster เนี่ยไม่โดนนะครับก็เหมือนกับพี่เบิ้มยืนเฉยอยู่ แต่ตาเราเนี่ยเราเห็นพี่เบิ้มกำลังตีจากจากจากเนี่ยแต่ว่าสัญญาณที่พี่เบิ้มตีมันส่งไปไม่ถึงเซิร์ฟเวอร์ เพราะฉะนั้นในเซิร์ฟเวอร์ก็เท่ากับพี่เบิ้มยืนนิ่งครับ monster มันก็กัดเอากัดเอาพี่เบิ้มตายถ้าเกิดเน็ตค้างหรือว่าเกมมันค้างอย่างนี้นะครับตัวละครเราจะตาย เราก็ฟื้นคืนชีพที่จุดเกิด ครับผมก็เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับคลิปหน้านะครับว่าเราจะเอา อะไรมาแนะนำนะครับคลิปหน้าน่าจะเป็นแนะนำตัวละครสวยๆงามๆบ้างเนาะสลับจากพี่เบิ้มบ้างนะครับถ้า อย่าลืมนะครับถ้าทุกท่าน ติดตามชมคลิปเกมของเรานะครับเข้าไปในช่องของเรานะ เรามี playlist ไว้ให้ชื่อเล่นเกมเพื่อชาตินะครับ ติ๊กเข้าไปใน playlist เลยในนั้นเราจะรวบรวมคลิปเกมตั้งแต่คลิปแรกจนถึงคลิปปัจจุบันครับจะไม่มีอย่างอื่นปนเลยนะไม่มีอย่างอื่นปนเลยเกมล้วนๆนะครับก็ฝากด้วยนะครับฝากเข้าไปแวะชมคลิปเกมของเราทั้งหมดนะครับมีหลายเรื่องอยู่นะครับแต่ละเรื่องก็มีหลาย EP นะครับมีหลาย EP คือหลายตอนครับแต่ละเรื่องก็มีหลายตอนโอเคครับขอทุกท่านโชคดีมีความสุขครับพบกันใหม่ คลิปหน้าครับสวัสดีครับ